ร้องเพลง Happy Birthday แบบเบาๆ
Happy birthday to you.
Happy birthday มาขอให้สวัสดีครับโอ้โหวันนี้มาแบบถ่ายมือถือเพราะว่า GoPro อยู่ออฟฟิศนะครับยังไม่ได้ไปยืมเลยวันนี้เป็นวันคล้าย วัน ประสูติของคุณดิว
ต้องพูดคำนี้ต้องพูดคำนี้ว่าแหละ
เป็นวันคล้ายวันประสูติของดิวดิวนะฮะก็ของขวัญชิ้นแรกของวันเกิดผมก็ได้แกะไปเรียบร้อยแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายนะพี่ดิวขอพี่ไนท์มาว่าอยากได้เกมพี่ไนท์ก็ซื้อเกมนี้มาให้ของเป็น PS5 นะฮะ จิง Ghost of Tsushima อยากเล่นมานานแล้วเพราะว่าชอบพี่เอกมากพี่เอก Heartrocker เขาเล่นนั่งดูพี่ไนท์ก็เลยแบบอยากได้ไหมก็เลยซื้อให้แต่ว่าพอดีร้านมันส่งมาผิดมันส่งPS4มาให้ นี่ล่ะก็วันนี้ก็จะมาถ่ายให้ดูว่าในวันเกิดของเขาเนี่ยเขาทำอะไรบ้างแต่บอกเลยว่าวันเกิดของเขาก็ไม่ได้พิเศษไปกว่าวันธรรมดาวันอื่นหรอกเพราะว่าเราแบบมีความรักให้กันทุกวันอยู่แล้ว นะ <laughs> เรียนสัตว์อะ โอเคก็เดี๋ยววันนี้แหละวันเกิดเขาเขาก็ตื่นมาประมาณเที่ยง <laughs> เสียไปแล้วครึ่งวันก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวจะว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะเดี๋ยวมีน้องดี้ไปด้วยเพราะว่าน้องดี้ตอนนี้น้องดี้เรียนจบมหาลัยแล้วนะก็ไม่ได้ไปเรียนแล้วก็เลยกลับมาอยู่บ้านก็เดี๋ยวจะพาน้องดี้ไปกินข้าวแล้วก็น้องดี้เขากำลังจะมี plan ที่จะไปหาแม่ที่เดนมาร์กน่าจะไปอยู่ประมาณ 3-4 เดือนนี่แหละทำซะมีละก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆและป้างก็มาถึงแล้วฮะ กับร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยเรา ความจริงเราไอ้นี่ก็ได้นะแบบ เราไปกินเตี๋ยวพ่อเจี๊ยบก็ได้นะ แต่ว่าคนเยอะ
คนเยอะมาก
แน่นอน ไม่พูดเลยนะ
เฮ้ยทำไมเขาแก่จังเลยไม่พูดเพราะว่าวันนี้เขาไม่สวยบ่อยากเว้า
สำนักละโอเคก็เดี๋ยวสั่งไปแล้วครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยว ได้แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าหน้าตาเป็นไงโอเค โอเคฮะได้แล้วฮะของดิวเป็นบะหมี่เนื้อเปื่อยรวม
เองนี่มันคือน้ำเปล่า
ไหน
นึกว่าน้ำปลา
อ๋อใส่กานี้ไหม เป็นน้ำเปล่า
นึกว่าน้ำปลาดูดิ
เขาใส่กามาให้อย่างเปรียว
นึกว่าน้ำปลาแล้วเทใส่จาน
ใช่นี่แล้วก็สั่งเนื้อลูกจิ้มมาด้วย ไปแล้วฮะเดี๋ยวขออนุญาตซัดโฮกกันเสร็จแล้วเดี๋ยวรีบกลับไปบ้านไปอาบน้ำครับ วันนี้เสียเวลามาครึ่งวันแล้วกับวันเกิด ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยวันนี้ โอเคเอาละอิ่มละจัดไปอย่างรวดเร็วกินแบบว่องไว
นี่น่าสดมาก
น่าสดจัด
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าตื่นแล้วก็มาเลย
ก็ วันนี้คือแบบ no plan เลยนะแบบไม่รู้จะทำอะไรดีอะโอเคก็ใครอยากมาร้านนี้ก็แถวๆคลองสี่เนาะใกล้ๆจะอยู่ ตรงข้ามศาลเจ้าพ่อช้างเหยียบ นะ ศาลเจ้าพ่อช้างเหยียบนะครับช้างเหยียบนะอ่านดีๆนะช้างเหยียบ
ไม่อยากจะโปรโมทว่าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยมาก
อร่อยอร่อย
มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เนื้อตุ๋น
เขามีส่งแบบส่งอีหยังก็มีไปส่งพร้อมเด็ก
มี LINE MAN
แมน
นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นก็นั่นแหละก็เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนครับไปอาบน้ำเต็มตัวแต่งตัวหอมๆทาตัวหอมๆเผื่อจะออกไปไหนกันในวันเกิดของคนเราเนี่ยทำไมแบบบางคนก็แบบต้องทำตื่นเช้า6 โมงเช้าตี 5เพื่อมาทำบุญเขาว่ามันก็แล้วแต่คนนะว่าใครจะเลือกที่จะให้วันเกิดตัวเองทำอะไรบ้างบางคนก็อยากจะทำแต่สิ่งดีๆนู่นนี่นั่น ก็แล้วแต่เรา ไม่ก้าวก่ายกันนะฮะ
ไม่สิ่งเขาจะเรียกว่าสิ่งดีๆของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอะ
ใช่ของเขาคือสิ่งดีๆอาจจะแค่นอนตื่นสายเนี่ยคือสิ่งดีๆของเขาแหละ
ตัวรู้ไหมว่าเขาไม่ชอบเข้าวัดตั้งแต่เด็กเพราะว่าโดนแม่บังคับ
บังคับว่า
บังคับแบบให้ตื่นแต่เช้าไปแบบแล้วกลายเป็นว่ามันเป็นปมแบบว่า เราไม่อยากตื่นเราไม่อยากไปเพราะว่าแบบเราไม่มีใจจะไปอ่ะเข้าใจไหมแล้วแกก็บังคับเออไปทำบุญไปนู่นไปนี่จนทุกวันนี้คือ
อืม
เขาไม่ทำไม่ทำบุญอะไรแบบนี้เราจะทำแบบว่า แบบช่วยไถ่โคช่วยทำบุญกับคนยากไร้อะไรอย่างนี้มากกว่า
ซะมากกว่า
ถ้าสมมติเป็นวัดก็จะเป็นวัดที่แบบ ต่างจังหวัดที่ไม่มีอะไรเลยอ่ะเออ
เพราะว่าถูกบังคับให้ตื่นเช้าเราเด็กๆเราไม่อยากตื่นเช้าอยู่แล้ว
ใช่
เลยกลายเป็นฝังใจว่าแบบไม่อยากทำบุญโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับบ้านไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะไปโอเคฮะก็ถือโอกาสรีวิวคอมพิวเตอร์ที่ดิวทำงานเลยแล้วกันเนาะก็อันนี้คือห้องทำงานของดิวเองนะฮะจะค่อนข้างเล็กๆน่ารักน่ารักปุ๊กปิ๊กก็มีประมาณ3จอจอนี้ก็เอาไว้แบบว่าตัดงานเนาะจอนี้ก็แบบเอาไว้แบบส่องเฟซดูผู้หญิงคนอื่นเอาไว้กดไลค์นมคนนมใหญ่ๆ <laughs> แล้วก็จอนี้จะเป็นแบบว่านี่กล้องวงจรปิด นี่ก็จะเป็นกล้องวงจรปิดนะฮะเห็นทั้งบ้านนี่แหละฮะห้องทำงานของช่องนี้มีแค่นี้แหละ นี่เล็กๆบางคนก็อาจจะรู้แล้วนะว่าเป็นยังไงเพราะว่าพี่ไนท์ก็ได้ถ่ายลง TikTok ของเขาไปบ่อยมากแล้วก็ให้ดูนี่เป็นแก้วน้ำที่ดิวใช้บ้างไม่ใช้บ้างเป็นแก้วน้ำที่สามารถแบบว่าเราเวลาเราใส่น้ำเข้าไปหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราวางไว้แล้วเรากดเปิดเครื่องตรงเนี้ยมันจะเย็นเองเว้ยมันจะเย็นแบบว่าเหมือนตู้เย็นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะเย็นไม่เท่าหรอกนะแต่ก็พอใช้ได้โอเคก็ดิวเป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบสะสมหูฟังตัวเองถือให้หน่อยหูฟังตัวแรกของดิวก็จะเป็นตัวนี้ที่ดิวชอบใช้สมัยก่อนสมัยตัดโอฮาน่าแบบช่วงแรกๆเลยจะใช้เป็นตัวนี้ดูหงอมหมดเลย ดูพลาสติกดิเละหมดแล้วเป็นของ Razer ตัวนี้ซื้อมาประมาณ800กว่าบาทซื้อตอนช่วงแบบมันเซลล์พอดีก็เอามาเล่นเกมด้วยแล้วก็เอามาเล่นเกมด้วยแล้วก็เอามาเขาเรียกว่าทำงานด้วย หูฟังตัวที่2เป็นตัวนี้ Marshall Major 3ก็เละอีกแล้วเช่นเคยตัวนี้ฟังเพลงอย่างเดียวเอาไว้แบบไปต่างจังหวัดแล้วก็แบบนั่งฟังเพลงอะไรเงี้ยเวลาฟังไปก็จะมีแบบเหมือนขี้ดำๆติดอยู่ในหู เพราะว่ามันพังแล้วมันไม่ได้พังหรอกแต่แค่นี่มันขาด
เขาผ่านสนามรบ
ใช่แล้วก็ มาเป็นตัวเกือบปัจจุบันอันนี้เพิ่งปลดระวางไปเมื่อวาน
เขาเพิ่งปลดเกษียณไปนะคะตัวนี้
ใช่เป็นนี่ SteelSeries Wireless ไม่รู้ว่ามันรุ่นอะไรนะแต่ว่ามันเป็นหูฟัง wireless อันนี้ไว้เล่นเกมโดยแบบเฉพาะทางเลยอันนี้ไว้เล่นเกมอย่างเดียวมันก็สบายดีนะเวลาเราใส่ปุ๊บแล้วก็ใส่อย่างนี้แล้วก็เอาไอเนี่ยไอตุ่มๆเนี้ยตัวเองเสียบเข้าไปอย่างนี้แล้วก็เดินไปไหนก็ได้ในบ้านเราก็ได้ยินไม่รู้ทำทำไม สุดท้ายก็ต้องแบบว่าได้ยินเสียงแบบคนอื่นเขาคุยกันอยู่ใน Discord ก็ต้องมานั่งฟังโอเค ผ่านไปอีกตัวหนึ่งสุดท้ายเป็นตัวสุดท้ายเป็นอันนี้ ล่าสุด
ได้มาเมื่อไหร่คะ
เมื่อวาน <laughs> ซืนเพราะว่าอันนี้เป็นของขวัญของตัวเองซื้อให้ตัวเอง
อันนี้โดนไปเท่าไหร่คะ
3,000 ครับ
โอเคค่ะ
เป็นหูฟัง Razer รุ่นอะไรวะรุ่น Black Shark เวอร์ชัน2
ฟังให้หูเปื่อยไปเลยค่ะ
<laughs> ส่วนใหญ่ก็เป็นหูฟังเกมเมอร์นะไม่ค่อยมีหูฟังฟังเพลงมีอยู่อันเดียวแต่ว่าไม่รู้ว่าคนแถวนี้เขาจะซื้อให้อีกหรือเปล่า
เออเราก็มีคนถามเข้ามาเยอะมากว่าโต๊ะเนี่ยซื้อมาแต่ไหน
ซื้อมาจากอีเกีย
เออ
ราคาประมาณ 8,000 9,000 นั่นแหละเพราะว่าเขาชอบโต๊ะทำงานที่มันใหญ่แบบนั่งไปรู้สึกแบบว่าเหมือนนั่งอยู่ในห้องรปภอะไรเงี้ยแบบอยู่ในห้องรปภแบบว่าในหนังอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นน้อง
แล้ว
item ตัวล่าสุดแล้วกันจะเป็นนี่เขาทะลึ่งหิ้งเอา soundbar มาใส่กับคอมอันนี้ซื้อเป็นมาเมื่อวานซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองเหมือนกันใช่นี่เสี่ยมี่เป็นลำโพง soundbar มันเอาไว้ต่อกับทีวีแต่ว่าเขาแบบทะลึ่งหิ้งเอามาต่อกับคอม
ทุกคนเขาไม่ได้ซื้อเป็นของขวัญ
ซื้อเป็นของขวัญ
เขาซื้ออยู่แล้วเขาซื้ออยู่แล้ว
ซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเอง แล้วก็ในห้องทำงานนี่ก็จะมีนี่พวกแบบ wireless พวกอุปกรณ์การถ่ายซึ่งแบบว่าทำไมถึงไม่ใช้ก็ไม่รู้นี่เพียบเลย นี่ก็เป็นกล้องนู่นนี่นั่น Canon นี่เขาใช้ถ่าย ไอช่วงแรกๆอ่ะสุดท้ายก็ขี้เกียจมาจับโทรศัพท์ถ่ายโคตรเลย
แล้วเก้าอี้เดซื้อมาแต่ไหน
เก้าอี้ซื้อมาจากเซียรังสิต
ซื้อเท่าไหร่คะ
ประมาณ 8,000 นี้
โอเคค่ะ
เป็นของ Master Cooler
นั่งให้ตูดเปื่อยไปเลยค่ะ
เฮ้ยแต่ตัวนี้นานแล้วนะตั้งแต่บ้านเก่านะคุ้มอยู่มีซ้ำนี่แหละก็ยังไม่ตกแต่งอะไรเพิ่มอ่ะเพราะว่าค่า gadget นี้ก็แบบหลายแล้ว
แล้วมุมทำงานเขาอยู่ไหนอ่ะ
ผมทำงานตัวเองอยู่ตรงนี้
นี่ค่ะมุมทำงานดิฉันนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ
ข้าง นี่อยู่ตรงนี้นั่งแล้วก็นั่งกดโทรศัพท์
เนี่ย ใช่นี่นะคะ
มีพัดลมตัวหนึ่งจะหอมหน้า
นี่คือมุมทำงานของดิฉันนะคะ
นี่ผมทำงาน
ขยับเข้าไปอีกเออ นี่ค่ะนี่คือมุมทำงานของไหนนะคะ
นี่ถ้าเกิดพี่ไนท์ว่างๆพี่ไนท์เขาก็จะมานั่งเนี่ยหมุนโทรศัพท์ตรงนี้
ใช่
ถ้าเกิดว่าอยากให้พี่ไนท์ดูดีอัปเกรดสถานที่ทำงานมากกว่านี้ก็อย่าลืมไปอุดหนุนครีมพี่ไนท์กันด้วยใครที่อยากขาวผิวใสผิวเนียนนะก็สครับเจ้านางนะสครับเจ้านางก็ขัดทุกครั้งดิวก็ขัดทุกวันนะขัดทุกครั้งตอนอาบน้ำจะทำให้ผิวนุ่มแล้วมันก็จะขัดพวกแบบว่าพวกยังไงพวกแบบผิวที่เสียที่มันโดนแดดผิวที่เสียเนี่ยขัดออกพอขัดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะแบบพอเราใช้สครับเนี่ยพอผิวมันจะแห้งเว้ยอันนี้ไม่ได้พูดจริงเลยกูไม่ได้โกหกเลยพอขัดเสร็จปุ๊บผิวมันจะแห้งเว้ยพอผิวแห้งเสร็จปุ๊บเราต้องจบด้วยครีม ทุกครั้งที่ขัดสครับต้องทาครีมนะครับ
สุดยอด
ตอนนี้อันนี้คือทำอันนี้คือใช้เองไงถึงรู้ถึงพูดได้แล้วก็ครีมก็เป็นครีมอะไรนะครีมของแพนด้าดี้ของพี่ไนท์เนี่ยเป็นส่วนผสมแบบว่าคือเร่งขาวสุดๆทำให้ผิวนุ่มและขาวจุดเด่นของตัวแพนด้าดี้เลยเนี่ยนุ่มและขาวและหอม3อย่างนุ่มและขาวและหอมนุ่มและขาวและหอมนุ่มและขาวและหอมใช้ครีมอะไรแพนด้าดี้ อันนี้คือสโลแกนของเขานะครับ
อีกาโมกระ
<laughs> อันนี้แหละจบกับการรีวิวห้องทำงานของดิวก็จะมีประมาณนี้แหละแต่ว่าห้องอื่นดิวไม่รีวิวนะไปฮะอาบน้ำทำอย่างอื่นกันเดี๋ยวเปิดเพลงฟัง ทำทุกอย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนี่รอมารอพวกน้องๆพวกคงจื้อ ทำไมปากเขาแห้งจังเลยเป็นพ่อหนุ่มปากแห้งตัวเองคือผู้สาวที่หลงรักพ่อหนุ่มปากแห้ง
เราจะไปไหนกันคะวันนี้
ไปฟิวเจอร์แค่ไปหาอะไรกินเฉยๆ
แมนอยากกินเขานัดกันสิไปกินโมโมมั้ง
เป็นชาบูกินชาบูโมโม่แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้คิวหรือเปล่านะเห็นว่าไอ้ร้านเนี้ยคือยากมากแล้วก็เมื่อกี้ออกมาว่าจะชวนน้องดีมาด้วยแต่ว่ามันน้องดีมันซัดก๋วยเตี๋ยวแล้วเรียบร้อยจบข่าวน้องดีก็เลยไม่ได้ไปแล้วก็ชิวๆครับผมไอ้นี่อยู่แล้วเพราะว่ายังไงซะวันเสาร์เนี้ยวันเสาร์ที่จะถึงเนี่ยดิวก็กินกับที่บ้านอยู่แล้วก็มีพวกพี่โดน้องดีอะไรอย่างงี้เมื่อกี้แม่ก็ไลน์มา Happy Birthday เรียบร้อยยาวเลยไล่ยาวเลยเดี๋ยวขึ้นให้ดูว่าแกไล่ยาวว่าอะไรมั่ง
คุณจุ๋มเขาจะ
ใช่ขอแบบว่ามาถึงปุ๊บขออาราธนาก่อนเลย
สีหน้ากระดาษนะ
ใช่มีจื้อคนเดียวที่ไป
แล้วคนอื่นนะ มีใครไปบ้าง
5 คนอ่ะ ได้4 คนได้
ได้
นี่เอา
ผมตัวเล็กจะตาย
เอาไอออง
ไม่เอาไอเอลไปเปิดหลังท้ายให้มันขดอยู่ขี่นี่ไปฟิลเองมันไม่ได้นั่งนานหรอก
ใช่ ใช่ จากตูดไปแตด
ให้มันไปขดอยู่ที่กระโปรงหลังอ่ะ
สวัสดีครับของจื้อนะครับ
สวัสดีครับ
อันนี้กูถ่ายช่องนั้นนะ
DO STOLUN เหรอ
ให้แต่กูถ่ายโทรศัพท์ งงว่าล่ะมีกล้องตัวละ 4-5 หมื่นไม่ถ่าย
ซื้อมาทำไม
ถ่ายโทรศัพท์
เขาขี้เกียจอ่ะ
ครบแล้วฮะมีอาเจม
สวัสดีครับ
อาแหลนไอแอลและไอไนท์
สวัสดีค่ะ
ไปฟิลกินโมโม่
เย้
เราจะได้กินหรือเปล่าหรอก
ไม่ทันหรอกเอาพี่ป้อง
พี่ป้อง
อ้าวพี่ป้อง
เอ้าเขาเอารถใครมา
ไอ้ป้องมาเหรอไอ้ป้องมา
ไอ้ป้องเดี๋ยวไปหาไอ้ป้องก่อน
ไอ้ป้อง
ไอ้ป้อง
ไปหาเปเปอร์
จบเลยกำลังไปกินโมโม่
ฮะ
จะกำลังไปกินโมโม่
จริงปะเนี่ย
จริง
โอ้ย
จบเลย เอารหัสมาด้วยไม่มีสวัสดี
จบเลย
สวัสดีพี่ดิวค่ะ
สวัสดีครับ
ยืมรถเลยดิ
เอ๊เปเปอร์
เหรอคะ
หลับ
พี่นาย พี่นายไม่รู้ว่าอาทิตย์นี้ไปไหนเราไปด้วยอาทิตย์นี้จะไปเที่ยวไหนกันจะตามไปด้วยจะไปกับเปอร์
เลยนอนหลับ น้องหลับ อันนี้กันไม่รู้ใครไปมั่งเดี๋ยวเคลียร์กัน
เฮ้ยถ่าย รายการด้วยเหรอ
ถ่ายรายการถ่ายกับโทรศัพท์
ไม่เช็ดแก้โทรศัพท์เหรอ
ก็กล้องก็มีนะ
เมื่อก่อนตอนรายการมีทีแรกนี่กล้องตัวเป็นแสนนะ
ตัวเป็นแสน
เริ่มลดลงมาเรื่อยๆ
เริ่ม
ถ่ายโทรศัพท์ละ
นี่ถือกล้องโอฮาน่าพี่ตัวใหญ่ๆอ่ะ
เออ
บล็อกอย่างเงี้ยเดินถือ
ตัวเป็นแสนอ่ะ
ใช่
อันนี้คือแบบลงมาเรื่อย
เหลือโทรศัพท์ ลดลงมาเขามีแต่คุณภาพดีขึ้นแต่ช่องดิวคุณภาพแย่ลง
ๆไอ้เหี้ย ลงเรื่อยๆ
โอเคไปเจอนี่โมโม่ โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงฟิลก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะเดินไปที่โมโม่อยู่ชั้น3นี่เราจอดรถที่ชั้น2นี่ความใฝ่ฝันครั้งหนึ่งในชีวิตตัวเอง ตอนนี้เก้าอี้ตัวละ200,000เก็บไว้เป็นความฝัน
ต้องมีสักวันแหละ
ใช่ที่เราแบบว่าแกล้งบ้าซื้อเก้าอี้นวดตัวละ200,000เข้าบ้านอ่ะก็ช่วยกันดูคลิปเราจะได้ทำคลิปรีวิวเก้าอี้ตัวละ200,000แต่ตอนนี้ก็พาพวกเด็กๆเด็กๆกำลังเดินหาโมโม่กันอยู่ว่ามันรู้อยู่ตรงไหนโมโม่พาราไดซ์
ต้องมีสักวัน
โอ้ ไม่พอใช่ไหม
ได้กิน1 ทุ่ม
ได้กิน1 ทุ่ม
หลัง1 ทุ่มแต่ว่าเขาจะปิดรับคิวแล้วเราจะลงคิวไหม
ลงไว้ก่อน1 ทุ่มเลยเหรอ
1 ทุ่มตอนนี้
4:50อีก2 ชั่วโมง
จริงป่ะ
พอเราบอกว่าลงคิวเขาปิดคิวเลย
มีสิทธิ์ที่จะได้เร็วกว่านี้ไหมครับ
มีครับคุณลูกค้าอยู่ที่จำนวนลูกค้าที่เขา cancel หรือเช็คบิลเร็วขึ้นนะครับ ก็จะเร็วขึ้นมา คนที่ยังไม่รู้
ใช่คนที่ยังไม่รู้เดินมานู่นแล้ว
หมด2 4 6
ข่าวดีหรือข่าวร้าย
ข่าวดีหรือข่าวร้ายมีดีและร้าย
ใช่มีดีละลาย
เอาข่าวดีก่อนไหม
ข่าวดีก่อน
ข่าวดีคือได้กินแน่
เย้
ไม่แล้ว
ข่าวร้ายกี่ชั่วโมง
ทั้งร้าน
ข่าวร้ายคือ1 ทุ่ม
ก็คือ
ได้กิน1 ทุ่ม
ได้ไม่มีปัญหาคืออร่อยมาก พร้อม
สู้ฮะ
สู้
มีธุระหรือเปล่า
ไม่มีอะไรทั้งนั้น
ไม่มีตอนนี้คือเราไอ้นี่ค่ะเราจะได้กินตอนเขาปิดรับคิวแล้วไงเราอาจจะได้กินเป็นคิวสุดท้าย
อ่า อ่า
ในร้านก็อาจจะมีแค่เรา
ใช่
อ่า
อุ้ยอุ้ย
โมโหหิวอ่ะ มันโมโหหิว
มีคนโมโหหิวครับ
ทำอะไรรอดีทีนี้
ไปทำบัญชีก่อนนะเดี๋ยวไปธนาคารก่อนนะ
ทุกคนมีธุระ
เดี๋ยวไป
ได้
เราไปเดินเล่นกัน
ธนาคาร
ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง
แต่ผมไม่มี
กูอยากไปหาเก้าอี้นวดมากเลยเนี่ยบ๊ายบาย
เจอกัน
เราก็เนี่ยไปแถวนั้นแหละเดินเล่นใช้ชีวิตใส่เพลงเหมือนแบบว่าเด็ก
ที่ไหนล่ะ
นู่น
โอ๊ยไปแล้ว โอ้โห
ต่างคน
ชิวเหลือเกิน
ไม่บอกกูด้วย
อย่างกับไม่มาด้วยกัน
ต่างคนต่างมีหน้าที่ของตัวเองฮะไปเดี๋ยวเดินเล่นแล้วเจออีกที1 ทุ่มเลย ไป ขณะนี้เวลา 17:08 น.อีก2 ชั่วโมง
เอาเรื่องผมบอกเลย
ใจไม่สู้จริงไม่กินนะเนี่ยอ๋อกูสาดกล้องมั่ว
อุ้ยทำไมกล้องมันสวยจังอะเหมือนกล้อง iPhone อะ
iPhone นะเนี่ย
เออแบบรู้สึกดีอะ
คลิปนี้ถ่ายด้วย iPhone XR 2020
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ
2019
2019
อ๋อผมรู้แล้วแสงห้าง
เออว่ะนะ
ห้างแสงสวย
หน้านวลเลยดูข้างหลังดิวิงวิงด้วย
เออ
อันเนี้ยกินชาเขียวกับกาแฟ
ใช่
พักผ่อนรอครับ2 ชั่วโมงเพื่อกินโมโม่ใจไม่รักจริงไม่ทำนะเนี่ยอย่างเงี้ย
ผมบอกเลยว่าผมมาโมโม่อะหลายครั้งมากตอนที่ฝึกงานนะตอนที่มันยังไม่แบบบูมขนาดเนี้ยผ่านมา1 ปีปุ๊บมาอีกทีหนึ่งต้องรอทีละ2 ชั่วโมง
มันไม่รู้มันดังเพราะอะไรด้วยโซเชียลด้วยเหรอมั้ง
เออมันอร่อยจริงๆอะ
เออ อร่อยจริงอร่อยจริงไอจื้อว่าเป็นคนพามา
เออ ใช่ เอาพี่ดิวมา
กูติดเลยแล้วกูว่าตอนนี้คือยกให้แบบว่าโมโม่เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งในใจเสมอมันยังไม่มีอะไรโค่นมันได้เลยที่
สำหรับเนื้อใช่ป่ะ
ใช่สลับเนื้อแล้วก็ในโหมดชาบูด้วย
เฮ้ย
น้ำมันสุดยอดไอติมก็ดี
ใช่
โอ้ยหิวแล้วอ่ะ
<laughs> หิวจัดเลย
ไป รอ โอเคครับตอนนี้เขาก็เรียกแล้วประมาณ6 โมงนะได้คิวก่อนเวลาครับทุ่มหนึ่งก็เป็น6 โมงนี่ได้แล้วตอนนี้ต้าแอลกับพวกเด็กๆเข้าไปรอแล้วอันนี้เพิ่งตามมาทีหลังแอลครับชื่อแอลอ่ะ มา6 ท่านนะครับโอเค ได้หม่องแล้วตอนนี้กำลังเดินเข้าไปนะครับโอ้มืด งา สวย มืดมืดดูดี
กำลังจะออกไปเอาของ
พร้อมทุกคนแบบว่า
ใช่
เคยกินโมโม่ยัง
ไม่เคย
เคยเกือบพี่ไหนอะเกือบกินกับเราอะ
อ๋อใช่แล้วก็ไป UNI แทนกูอุ้ยให้ดูนี่สีเนื้อคือแบบสวยมาก
เอาออสเตรเลีย3ครับแล้วก็ USA 3ครับผม
มีเนื้อเนปาลเนาะ
แองกัสมีไอ้ทางแบบซาอุดิ
มีซอยจุไหม
จะมีแต่ก้อยซอย
ก็ใช่ เนื้อน่ากิน
อุ้ยมีอะไรจะอวด
อะไร
ได้รองเท้ามา
โอ้โห
นี่เหรออันเนี้ย ทิ้งแล้ว
จริงเหรอ
ใช่
บ้านนี้รวยบ้านนี้รวยใช้ของแล้วทิ้ง โอเคนี่ไอเจอจะสอนวิธีกินให้ดูว่าเขากินไอแบบนี้กันยังไงเนาะใช่เดี๋ยวมึงสอนกู
เดี๋ยวต้องแยกไข่แดงออกก่อน ไข่ขาวก่อนคือปกติมันจะมีที่ให้แยกอยู่นะ
เขาจะมีที่แยกไข่แดงกับไข่ขาวออกจากกันเฮ้ยแต่รอบที่แล้วที่เรามาเราเอาเปลือกไข่แยกกันนะ
ใช่เอาเปลือกไข่แยกกัน
ปึ๊บ
เรียบร้อย
easy
คือจะกินใส่น้ำจิ้มหรือไม่จิ้มก็ได้
แล้วกินกับน้ำจิ้มได้ไหม
น้ำจิ้มก็จะเป็นทางไปทางลามกหน่อย
ลามกนิดนึง
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มก่อนขอน้ำจิ้มดำหน่อย
นี่ไงน้ำจิ้มดำเขาเรียกว่าอะไรพอนสึ
พอนสึใส่ลงไป
อ๋อใส่ไปในไข่เหรอ
ครับผม แหว พริกกระเทียมแล้วแต่ชอบ ของผมชอบเยอะผมใส่หมดเลย
แล้วก็ต่อไปเป็นเอาเนื้อนี่คือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่านี่คือ
เนื้อ จริงไหมเนี่ย
จริง
อันนี้คืออะไร
นี่คือ ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้นี่คืออะไร
โอเคเอาเนื้อจุ่มๆลงไป
เฮ้ยนี่ไงจุ่มๆพอ
พอสุกประมาณนี้
เพราะว่าเนื้อถ้ากินแบบสุกมากมันจะแข็งไม่อร่อย
ใช่ แล้วก็ได้ประมาณนี้แล้ว ปึ๊บไปต้วยไข่ขึ้นมา นี่ต้วยไข่ขึ้นมาแล้วต้วยไข่จากข้างล่างขึ้นมาปุ๊บ
ปึ๊บ
เรียบร้อย หมักให้ไหมหมักให้
ได้หมด โอเค
นี่
นุ่มแหละว่าอันนี้ดิวเคยมากินแล้วนะคือแบบรสชาติมันดีจริงๆเลยอยากถ่ายให้ดูอันนี้ของดิว ปึ๊บ
เขากินกับไข่เปล่าๆก็เลย
ใช่ไม่ต้องแบบว่าเติมพอนสึเข้าไปนะเพราะว่าเนื้อเขาแบบอร่อยมากจริงๆหมับเข้าให้
ได้ เอาเรื่อง จบ
ถือถ่ายไปกินไปนี่ไม่มีความสุขแน่นอน
ใช่
เดี๋ยวเรากินเสร็จเลยแล้วกันไป
เฮ้ยลอง ทำอะไรรอดีทีนี้
ไปทำบัญชีก่อนนะ
เดี๋ยวไปธนาคารก่อนนะทุกคนมีธุระ
ได้
ไปเดินเล่นกัน
ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง บ๊ายบาย
เจอกัน
ก็คือตอนนี้นะคะพวกเรา3คนก็เลยห่อของขวัญให้พี่ดิวกัน แล้วอยู่ดีๆบนรถอ่ะแกก็พูดว่าอะไรนะ
อยากได้หูฟัง
อยู่ดีๆแกก็พูด
ไอ้จื้อเดี๋ยวขอยืม AirPods แกนะ แล้วแกก็ใช้ Marshall ของแกไปอย่างนี้
แล้วอยู่ดีๆพี่ดิวพูดแล้วเหมือนเขารู้ว่าแบบพวกเราตั้งใจซื้ออะไรให้
เหมือนรู้อ่ะ
อันนี้เรามาอัดเราก็ไม่ได้บอกแก ก็จะเป็นการห่อแบบเด็กๆไปเลย พี่ดิวก็คือของขวัญอันเนี้ยพี่ดิวมีคนให้แบบเยอะมากก็คือแก๊งเด็กนรก แก๊งชั้น2เด็กนรกนะคะ เย้เสร็จแล้ว ทุกคนตั้งใจทำให้มากเลยนะพี่ดิว
สุขสันต์วันเกิดครับพี่ดิว
สุขสันต์วันเกิดนะคะคนที่ดีที่สุด
ใช่ขอบคุณข้าวทุกมื้อที่เราได้ไปกิน
ใช่
ขอบคุณ K5 ที่ซื้อมาให้พวกเราเล่น
ใช่ถ้าไม่มีพี่ดิวพวกหนูจะเป็นยังไงอ่ะตอนนี้
ขอให้ DO STOLUN ถึงล้าน sub
ใช่ขอให้พี่ดิวมีเงินพันล้าน เหมือนเปิดมาพี่ดิวดี
เฮ้ยเข้ามือพอดีเลย
ร้องเพลง Happy Birthday แบบเบาๆ
Happy birthday to you Happy birthday to you
นี่ไปซื้อกันมาใช่ไหมเนี่ยบอกว่าธนาคาร
Happy birthday
Happy birthday to you
ปั๊บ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 
ขอเทียน
ปั๊บปั๊บ
ขอเทียน
ขอบคุณนะ
โอ้ยอธิษฐานออกเสียงก่อนดิ ข้ามขั้นตอนให้เลย
จากเด็กๆชั้น2ทุกคน
ทุกคนชีพด้วย
ชีพด้วย
พี่จอนไอ้บุ๊กแล้วก็ไอ้เจมส์ไอ้แหลนตองตองจื้อ
แก๊งสวัสดีจ้า แกะเลยแกะเลย
มาเป็น Tupperware
บอกเลยว่าโคตรตรงกับความต้องการของพี่ยิ่งก่อนจะแบบว่า
เฮ้ยอย่าเพิ่ง spoil spoil spoil
มันแบบว่า
spoil
พี่ต้องได้
มันแบบพี่ต้องดีใจมาก
3 2 1 Tupperware
ตรง concept ตรง concept
ดีมันอุบไว้ทีหลัง
เฮ้ย
มีอีกชั้นมีอีกชั้น
ข้างในเป็นหินเอาไว้ให้ Tupperware แข็ง
แล้วไงไม่สนอะไรแล้ว
เอ้ยเห็นเลยอะดิเห็นเลยอะดิเห็นเลยอะดิ เห็นเลยอะดิ
ไอชีวิตกูเพิ่งบ่นกับมึง
ไม่พวกหนูว่าตอนอยู่บนรถ
จะกินกันเนี่ย
เลิกลักเลยอ่ะ
มึงเดี๋ยวกูขอยืมหูฟังมึงนะพวกหนูอยู่กันเขารู้ปะวะ
อันนี้ก็เกือบซื้อ
โอ้ย
แล้วหลังจากนี้ก็จะไปซื้อด้วยจะบอกให้
โอ้ย
เป็นแก๊งเด็กชั้นสองนะคะ
ครับ
เกือบมีมาเชลสี่คู่
Happy birthday to you.